เอ้ยนี่ ชิฟฟ่อนมา
มัฟฟินไม่อยากใส่บ้าง อ๋ออ๋อ
หนูไม่ชอบเหรอลูก
ไม่ชอบเหรอคะ โอ้ไม่ชอบ เมื่อกี้ป้าทิ้งกล้องเลยอะ
มาเร็ว
มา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 
อ่ะ ใส่ให้ใครก่อน
อาตัวไหน
อ่ะ ใส่ให้พี่ก่อนไป
ใส่อ้าว <laughs> วันนี้ได้รองเท้ามาใหม่นะเนี่ย มาลองใส่รองเท้านะลูกบางทีเราไปเที่ยวกันแล้วมันมีโคลน ชิฟฟ่อนใส่ก่อนเนาะ อู้ไม่เอามันไม่ใช่ของเล่นลูก ไม่ใช่ของเล่นค่ะ
มัดก่อนนะ อ่า ต่อไปขาหลัง
ขาหลังนี่ยังไง
หันข้างก็ได้ อ่ะ อีกด้าน
ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
<laughs> น่ารักจังเลย
เท้าจะได้ไม่เปื้อน
ไว้ใส่ตอนฝนตกนะเนาะ
กลับไปเที่ยวที่มันแฉะ
อ่ะ ลองปล่อย
ๆปล่อยนะไปแล้วนะ
อ่ะ ปล่อยเลย
ได้
เดินได้ไหม เอ้ยนี่
ทำไมเดินอย่างนั้นอ่ะ เขาไม่ไม่อยากใส่บ้าง ไม่ถนัดหรอลูก
ได้ไหมลูก
มานั่งนี่มาชิฟฟ่อนมาเร็วเดี๋ยวน้องจะได้นี่ต่อ
ไม่เดินแล้ว ไม่เอาแล้ว
ชิฟฟ่อนมามานี่มา
อันนี้มา
ถอดได้แล้ว เอาหลุด
เอาหลุดเลย หลุดไปแล้ว มา ตัวต่อไป
เอามาฟินมาลองเอาวีชิฟฟ่อนหลุดอีกแล้ว ช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวลองก่อน ใส่ไปก่อน อ่าอันนี้ของน้องอันนี้ของน้อง
อ่าไม่เอา
อันนี้เอาเลย สามขา แล้วลูก มัฟฟินใส่เข้าไปลูก ลองใส่รองเท้าก่อน
อ่าไม่กัด
ตัวนี้ชอบกัดรองเท้า
ตีเข้าไปยังไง
ใส่เป็นเพื่อนนะลูก มันก็จะใส่ด้วย
อ่ะขาหลัง
ค่ะล้าง
อ้าวโอเค
โอเค ไปแล้วนะ เป็นไงเอาละเอาละปล่อยแล้วนะ ปล่อยนะ
อ่าไปเลย
อ๋ออ๋อ
<laughs>
อ๋ออ๋อ้ไม่ชอบอ่ะลูก
โอ หนูไม่ชอบเหรอลูก
ไม่ชอบเหรอคะ อ๋อไม่ชอบ อ้าวถ้าอย่างนี้เราจะไปที่มันพื้นโคลนได้ยังไงล่ะลูกบางทีมันเป็นโคลนอ่ะตีหนู
อืม
มัฟฟินค่อยๆเดินลูกไม่เป็นไร โอเอ๋
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
อะไรนะ
ต้องให้มันใส่บ่อยๆไหม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมัฟฟินนี่เป็นหมาขี้ระแวงแล้วก็กลัวมาก กลัวทุกอย่าง
อืม
เมื่อกี้ป้าทิ้งกล้องเลยอะ <laughs> ไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหม
สงสารลูก
ไหนค่อยๆเดิน
แล้วทำไมพี่ชิฟฟ่อนเหลือรองเท้าคู่เดียวอ่ะลูก
เหลือข้างเดียว <laughs> ชิฟฟ่อนบอกไม่เอาแล้วป้ามันหลวม มันก็ไม่ใช่หลวมนะแต่ว่าหนูขาสั้นน่ะลูก เดินไม่ถนัด
แข็งทื่อไปแล้วเนี่ย มันต้องฝึกเหมือนตอนที่ใส่อะไรนะใส่จูงใหม่ๆอะเนาะ
ใช่ตอนตอนใส่สายจูงใหม่ๆแล้วน้องก็ร้องใช่ไหมลูกน้องไม่ชอบใช่ไหม
น้องไม่ชอบ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
<laughs> ยืนแข็งทื่อไปแล้วอะ
เอามาไว้ที่สนามหญ้าตรงนั้นอาจจะเดินไม่ถนัดหรือเปล่า
อืม นะ
ค่อยๆลูก
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ป๊าป๊าอยู่ด้วยไม่เป็นไร หืม
มา ไป
มาค่อยๆแล้ว
มาแล้ว มาขึ้นมา มาหาป้าเร็ว ได้ไหมลูกอ๋อ
หนูไม่ชอบเหรอ อ๋ออ๋อ
รองเท้าก็มีอยู่ข้างเดียวก็ยังจะซ่า
จริงละวิ่งด้วยรองเท้าข้างเดียว
หลุดได้ยัง
ยังยังยังไม่หลุด มามาฟินมา
มาเนี่ย
หาวเครียด
ป้าป้าเร็ว
มีขนมไหมเอาคุกกี้มาปะ เอาคุกกี้มาให้ลุงหน่อย
อ่ะอ่ะ รองเท้าตัวเองอยู่ไหน หืม รองเท้าตัวเองอยู่ไหน
เอาขนมให้น้องกินหน่อย
อะไรมาฟินมา อืม
กินขนม
เอออ่ะมาฟินมาฟิน
ให้มัฟฟินเลยมัฟฟินเก่งเออรองเท้าหลุดไปข้างนึงมัฟฟินรองเท้าหลุดไปข้างนึง
เออ อ๋อรองเท้าหลุดไปแล้ว
แต่ไม่ลองนะ ไม่ลองละ
ไม่ลองอ่ะ เออหลุดแล้ว
อ๋อรำคาญเหรอลูกอ๋อน้องรำคาญ
อ่าพี่ป้อน
ครั้งแรกกับการใส่รองเท้า ไม่ประสบผลสำเร็จสักตัว
รองเท้าก็จะกระจุยกระจายหน่อย
ขนมก็จะกินร้องก็จะร้องอะหลง
เอ้ย เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ใส่สี่ข้างยังไม่ได้ก็ใส่สองข้างไปก่อนแล้วกัน พี่ป้อนก็ใส่ข้างเดียวไปก่อนแล้วกันนะ
เอ็นดูจังเลยขนมก็อยากกิน
อ่ะนั่งลง
รองเท้าก็ไม่ชอบ
นั่งลง นั่งลง
ให้มือป้ายัง
มาฟินขอมือหน่อยสิ เออให้รองเท้าด้วย
เอ้ย
ไหนมาฟินมานี่เลยอ่ะ มาเร็ว เดินมาแบบดีๆเลย หมดแล้ว
เอ็นดู ป่ะเดี๋ยวม้าจะต้องไปฉีดวัคซีนละ
ผลสรุปวันนี้นะคือมันยังไม่ work อะไร
<laughs>
ต้องให้น้องปรับสภาพก่อนเนาะ
โอ้น้องไหนโอเอ หรือ
โอ้ยังโอโอลูกหรือยัง
อืมค่ะ ไม่เป็นไรนะลูกนะมาม่าก็อยู่ตรงนี้ป้าก็อยู่ตรงนี้ อืม
ต้องฝึกก่อนนะ
อันนั้นก็มีความสุขกับรองเท้าข้างเดียวจ้ะ
เดินเท้าเปล่าสบายใจกว่า
อ่ะเก็บรองเท้าหน่อยอ่ะถุงอยู่ไหนกระจุยกระจายมาละ <laughs> พี่ชิฟฟ่อน
หนูนี่ตลกตลอดเวลาเลยนะ
ชิฟฟ่อนเป็นคนตลกเหรอหรอ
หนูเป็นหมาตลก ไปละเดี๋ยวไปธุระก่อน บ๊ายบายยังบ๊ายบายกล้องหรือยัง
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายมาฟินบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกล้องนะบ๊ายบายอ้าวกัด
การรองเท้า
กัด